ง อ้าวยาดาจับเก้าอี้ให้
ท่องไป ท่องไป
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
เอาใหม่ เอาเร็วกว่านี้
A B C D E F G H I J K K L M
ดังๆ เดี๋ยววิดีโอถ่ายแล้วนี่เนี่ย
M N O P Q R S T U V W X Y Z.
เอาใหม่เร็วกว่านี้หน่อย
A B C D E F G H I J K K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
อ่าเก่ง เอาใหม่เร็วกว่านี้หน่อย ดังกว่านี้หน่อย เก่งละ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ เสียงดังๆ ฟังชัดอ่า
A B
อ่า
C D E F G H
H
I H
อืม
I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
อ่าโอเคเอาใหม่อันนี้เออไป
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอซอลามตี